เกิดเป็นคนแสนยาก ภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนมหาปฐพีมีน้ำเป็นผืนเดียวกัน บุรุษโยนแอกซึ่งมีช่องเดียวลงไปในมหาปฐพีนั้น ลมทิศบุรพาพัดเอาแอกนั้นไปทางทิศประจิม ลมทิศประจิมพัดเอาแอกนั้นไปทางทิศบุรพา ลมทิศอุดรพัดเอาแอกนั้นไปทางทิศทักษิณ ลมทิศทักษิณพัดเอาแอกนั้นไปทางทิศอุดร เต่าตาบอดมีอยู่ในมหาปฐพีนั้น ต่อล่วงเวลาร้อยปีร้อยปีมันจึงจะโผล่ขึ้นมาคราวหนึ่งคราวหนึ่ง เธอทั้งหลายจะสำคัญข้อนั้นเป็นไฉน เต่าตาบอดตัวนั้นต่อล่วงร้อยปีร้อยปีมันจะโผล่ขึ้นมาคราวหนึ่ง จะสอดคอให้เข้าไปในแอกซึ่งมีช่องเดียวโน้นได้บ้างหรือหนอ ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้อที่เต่าตาบอดต่อล่วงร้อยปีร้อยปีมันจึงจะโผล่ขึ้นมาคราวหนึ่งคราวหนึ่ง จะสอดคอเข้าไปในแอกซึ่งมีช่องเดียวโน้นเป็นของยาก พระผู้มีพระภาคตรัสว่าฉันนั้นภิกษุทั้งหลาย การได้เกิดมาเป็นมนุษย์เป็นของยาก พระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าจะเสด็จอุบัติในโลกเป็นของยาก ธรรมวินัยที่พระตถาคตประกาศแล้วจะรุ่งเรืองในโลกก็เป็นของยาก ความเป็นมนุษย์นี้เขาได้แล้วพระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้อุบัติแล้วในโลก พระธรรมวินัยที่พระตถาคตประกาศแล้วก็รุ่งเรืองอยู่ในโลกแล้ว ภิกษุทั้งหลายเพราะฉะนั้นแลเธอทั้งหลายพึงกระทำความเพียร เพื่อรู้ตามความเป็นจริงว่านี้ทุกข์นี้ทุกขสมุทัยนี้ทุกขนิโรธ นี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา พระสูตรนี้ทรงแสดงว่าการที่คนเราจะได้มาเกิดเป็นคนแต่ละหนหรือแต่ละชาตินั้นยากเหลือแสน ทรงเปรียบเหมือนเต่าตาบอดที่ท่องเที่ยวอยู่ในทะเลใหญ่คือโลกทั้งโลกนี้มีแต่น้ำเป็นทะเลไปทั้งหมด แสดงว่าทะเลนี้ช่างกว้างขวางที่สุดไม่มีขอบเขตและก็การที่เต่าตาบอดตัวนี้ ตั้งร้อยปีจึงจะโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำสักหนหนึ่งและแอกหรือห่วงก็มีอันเดียวเท่านั้น การที่เต่าตาบอดด้วยและตั้งร้อยปีจึงจะโผล่ขึ้นมาสักครั้งหนึ่งแล้วจะให้ห่วงมันตรงพอดีกับหัวเต่าสอดเข้าไปได้นั้น มันสุดแสนจะยากสักแค่ไหน เพราะทะเลนอกจากกว้างไม่มีที่สุดแล้วเต่ายังตาบอดอีก ห่วงที่จะสอดก็มีอันเดียวและเป็นเวลาตั้งร้อยปีเต่าจึงจะได้โผล่ขึ้นมาสักที ดังนั้นการที่เต่าจะเอาหัวสอดเข้าไปในห่วงได้จึงแสนบรมยาก ด้วยเหตุว่าการเกิดเป็นมนุษย์แสนยากเช่นนี้เมื่อเราได้เกิดมาเป็นคนได้แล้วจึงถือว่าเป็นยอดมหาโชค ควรจะใช้ชีวิตนี้ให้มีคุณภาพและมีสาระถึงที่สุด ที่มนุษย์ควรจะได้จึงจะไม่เสียชาติเกิดและไม่ตายเปล่า เจริญธรรม
Suki Adana Pariharami Mama Madavidu Acharya Nyari Midaja Sabrahma Jarinoja Avera Hondu Abhyavaja Hondu Aniga Hondu Suki Adana Pariharandu Imasame Arane Sabe Ogino.